ก็ กลับมาพบกันนะครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีแอดมินทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ทางช่องนะครับ เด็กนะครับแอดเท่งหวยฟรีนะครับ ดูดีๆมีโชคนะครับ ก็ขอขอบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม นี่ก็ มาไลฟ์สดนะครับ ขออนุญาตปรับ เปลี่ยนมุมกล้องนะครับสักนิดนึงนะครับ เพื่อ จะ ครับ ให้เข้ากับล็อกนะครับ ก็ มา รับชมกันนะครับผม ว่าจะ ไปในแนวทางไหนนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่จะมาถึงนะครับ เลขวิ่งบนก็ให้ที่หนึ่งนะครับรองหกนะครับ ตามสูตร ที่ได้มานะครับ ก็จะมา เข้าชมคลิปนะครับ ก็ขอฝากคำเตือนนะครับ ก่อนเช่นเคยนะครับ สำหรับคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การคิดคำนวณหวยนะครับ เป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับ ก็ เป็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ พูดคุยติชมกันด้วยนะครับ เสียงชัดเจนไหมหรือว่ายังไงนะครับ ก็เป็นการไลฟ์สดนะครับ ของทางช่องเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมไลฟ์สดนะครับ ก็ขออนุญาต ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออนุญาตแอดมินทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดเสียงเบาเสียง ยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ พูดคุยกันนะครับ ก็มีนะครับเลขวิ่งนะครับสำหรับชุดวิ่งนะครับสำหรับงวดนี้ก็วิ่งหนึ่งนะครับ รองหกนะครับ มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรับประกันได้ทางช่องก็ขอ รับประกันครับ สองตัวนี้ต้องมาแน่นอนชัวร์ๆนะครับ ก็จับคู่กันได้เลยนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ก็เป็น ชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ เน้นลงให้ท้ายท้ายคลิปนะครับ ชุดจับคู่นะครับ ก็มาดูสูตรกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะไปที่ สูตรนะครับ สักสองสามสูตรนะครับ เพื่อให้ แอดมินทุกท่านได้รับชมนะครับก็ อาจจะมี การขีด เขียนนะครับอาจจะดูไม่ค่อยจะชัดเจนลายตานิดนึงนะครับก็ขออนุญาตก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ปรับซูมขยายกันได้นะครับขอให้ทุกท่านจง ปรับซูมกันขยายกันนะครับขอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับขออภัยด้วยนะครับ ครับ ว่าจะ ยังไงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าผิดพลาดนะครับมีลายเข้าโอ้ ขออภัยนะครับพอดีมีลายเข้ามานะครับก็ มาเริ่มกันที่สูตรนะครับสูตรนี้เป็นสูตรนะครับสูตรหนึ่งที่ เป็นสูตรที่ว่านะครับ คงกระพันที่สุดนะครับ ไม่เคยหลุดนะครับสามสิบงวดสี่สิบงวดเข้ามานะครับสูตรนี้ ตั้งแต่ผมเริ่มทำสูตรหวยสูตรนี้ผมก็ทำมานะครับก็ไม่มี ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งนะครับช่วงพักก่อนๆนะครับแต่พักหลังๆมานี่ก็ รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับเดินดีตั้งแต่ปีหกสี่ยังไม่หลุดเลยนะครับ ก่อนหน้าปีหกสาม หกสอง หกหนึ่งนะครับหกศูนย์ก็ทำมานะครับสูตรนี้ก็มีเดินสะดุดมั่งนะครับเข้ามั่ง ผิดงวด เว้นงวด ก็มานะครับตามสูตรนี้นะครับก็เข้าดีอยู่นะครับสูตรนี้ก็จะใช้หลักพันนะครับ ไอ้หลักแสนนะครับขออภัยหลักแสนบวกหลักพันนะครับแสนบวกพันนับเพิ่มไปทีละ step นะครับก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสี่บวกสี่ก็เท่ากับแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไปอย่างนี้นะครับนับเพิ่มไปทีละ step นะครับแปดบวกห้า ก็ได้สิบสามนะครับก็นับสาม สี่ ห้าอย่างนี้นะครับก็ออกสี่ สอง สองอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้านะครับเข้ามา ไม่จะไม่เน้นหลักนะครับแต่ก็เดินดีที่สิบหน่วยนะครับ ร้อยก็จะมานานๆทีก็จะมีติดร้อยมาแล้วก็มีสิบหน่วยนะครับหน่วยครับแล้วก็มาหน่วยนะครับ แล้วก็มาหน่วยนะครับ แล้วก็มาหน่วยนะครับ ก็มาหน่วยนะครับก็มาสิบนะครับ สี่ห้าหกออกหกแปดหนึ่งนะครับก็เข้าที่หกนะครับก็มาสิบนะครับก็มา หน่วยนะครับ ได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับก็ออกห้าเจ็ดหนึ่งก็เข้าที่หน่วยนะครับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์เท่ากับสิบ สิบก็นับไปสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็ออกเจ็ดสองห้าก็เข้าที่สิบนะครับ ห้าบวกหกก็เป็นสิบเอ็ดนะครับก็เป็นหนึ่ง สอง สามนะครับก็ออกหก สอง หนึ่งครับเข้าที่หนึ่งนะครับมาแถมหลักร้อยมาด้วยนะครับ ที่สองนะครับ ก็มาที่หลักหน่วยและหลักร้อยนะครับก็ต่อมาก็เก้านะครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับ เก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองก็ออกนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ก็เข้าที่ศูนย์นะครับหลักหน่วย ครับต่อมาก็เอาสี่บวกหก นะครับงวดที่ผ่านมาสี่บวกหก ก็เท่ากับเจ็ดเอ้ยเท่ากับ ศูนย์บวกหกขออภัยครับศูนย์บวกหกครับแสนบวกพันนะครับศูนย์บวกหกนะครับก็เท่ากับเจ็ดแปดเก้านะครับก็ออก สี่ เจ็ดห้าก็เข้าที่เจ็ดหลักสิบนะครับงวดนี้ก็ ใช้หลักแสนบวกหลักพันก็สูตรหนึ่งบวกสี่นะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับก็ ชน เลขวิ่งของเราหลายสูตรนะครับก็ที่เลขหกตัวรองนะครับก็ ไม่ใช่กึ่งเป็นตัวรองนะครับก็วิ่งงวดทุกงวดก็ตัวรองก็ตัวเน้นก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกันนะครับทั้งสองตัวนะครับก็มาต่อกันที่สูตรอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ก็ เป็นสูตรที่คงกระพันเดินดีนะครับหนึ่งปียังไม่มีหลุดนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตร เดินยาวๆนะครับเน้นที่สิบหน่วยเช่นกันนะครับก็เป็นสูตรที่เดินยาวๆเน้นที่สิบหน่วยเช่นกันนะครับแต่ก็มีมีโอกาสมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะครับก็ ก็เน้นที่สิบหน่วยนะครับสูตรนี้ก็จะใช้ง่ายๆนะครับสิบล่างนะครับสิบล่างบวกนะครับหน่วยล่าง นะครับก็จะลดหนึ่งแต้มนะครับก็อย่างสมมติว่าสาม อย่างที่งวดที่ออกสามเก้านะครับหก สามข้างล่างออกสามเก้าก็เอาเก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะครับสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง นะครับก็เป็นหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้นะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ แอดมินทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับ ก็ ต่อมานะครับก็เอา เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบนะครับสิบลบหนึ่งก็เหลือเก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองก็ออกสี่สองสองก็เข้าสองนะครับ ต่อมาเก้าบวกหนึ่งได้สิบก็เหมือนเดิมนะครับก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองก็ออก เจ็ด สองเจ็ดศูนย์นะครับก็ เข้าที่ศูนย์นะครับประมาณที่สิบหน่วยนะครับเน้นๆที่สิบหน่วยนะครับ นะครับหวังว่ายังไงนะครับภาพภาพไม่ชัดเจนหรือว่า เสียงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเป็นครั้งแรกที่ไลฟ์สดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ชัดเจนหรือว่ามีเสียงขาดหายยังไงก็ ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผม ก็มาชม สูตรนี้กันต่อนะครับก็เป็นสูตรที่ว่า เดินดีหนึ่งปียังไม่หลุดนะครับก็เข้าที่สี่ตัวนี้นะครับต้องมีติด สิบหน่วยบนนะครับ บางทีบางครั้งก็อาจจะมาหลักร้อยด้วยนะครับก็ ต้องมาดูกันนะครับว่าจะมาในหลักไหน นะครับ <coughs> <coughs> ครับผมก็ ตามกันเลยครับผมหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับเก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับก็ใช้สิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับสูตรนี้สิบล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็ ลดหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็นับเพิ่ม ไปสามนะครับ ผลลัพธ์ได้ก็มาตั้งนะครับอย่างสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับห้าตั้งนับไปหกเจ็ดนะครับลดไปหนึ่งคือสี่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็ออกเก้า เจ็ด สองก็เข้าที่เจ็ดหลักสิบนะครับ ก็ ต่อมาก็จะมาที่นะครับ สี่บวกห้านะครับก็ได้เก้านะครับ สี่บวกห้าก็เป็นเก้านะครับเก้าก็ลดไปหนึ่งก็แปดนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออก แปด หก หนึ่งนะครับก็เข้าที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยนะครับต่อมาก็นำสิบหน่วยล่างบวกกันนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดนะครับก็เท่ากับแปดนะครับแปดลบไปเจ็ดนะครับ เพิ่มไปเก้า ศูนย์นะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับออกห้า หนึ่ง เจ็ดก็ออกมาที่เจ็ดหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับ เลขล่างออกสอง เก้านะครับก็เอาสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ออกเจ็ด สอง ห้าเข้าที่สองนะครับหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกศูนย์นะครับก็เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกนะครับ หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็ออกนะครับ สอง หก หนึ่งนะครับ สอง หก หนึ่งนะครับก็ออกสอง หก หนึ่งข้างล่างออกหก เก้านะครับก็หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้านะครับห้า ลบหนึ่งแล้วสี่ก็ได้สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออก เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับก็เข้าที่ร้อยและสิบนะครับ มาทั้งห้าทั้งเจ็ดนะครับบางทีก็มีทั้งร้อยสิบหน่วยนะครับก็ไม่แน่นอนเสมอไปบางทีก็เข้านะครับต่อมาครับ สองบวกห้าไอ้สองบวกสามนะครับขอไปสองบวกสามเท่ากับห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่นะครับสี่ ก็นับไปห้า หก เจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมาออกสี่ เจ็ด ห้านะครับมาทั้งสามตัวเลยนะครับ ก็มาทั้งร้อยสิบหน่วยนะครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้งวดนี้นะครับก็ เอาสิบล่างนะครับคือเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะครับเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะครับสิบหกลบหนึ่งเหลือห้านะครับ ก็นับเพิ่มไปหนึ่ง สองนะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ซึ่งสี่ตัวนี้ก็ชนที่สูตร นี้นะครับชนที่สูตรนี้ชนกันทั้งสี่ตัวนะครับก็ สำหรับเลขวิ่งนะครับผมก็ชนกันสี่ตัวนะครับแต่ผมก็เน้นให้ทั้งทั้งสี่ตัวนี้นะครับก็เน้นให้ที่หกนะครับ ซึ่งไปชนสูตรวิ่งนะครับหลายสูตรนะครับ เป็นเลขวิ่งรองหกนะครับบน หนึ่งจะเยอะกว่านะครับหนึ่งจะชนที่สิบสูตรหรือยี่สิบสูตรนะครับอันนี้จะลองที่เก้าสูตรสิบสูตรนะครับ ก็ นะครับเป็น อีกสูตรหนึ่งนะครับที่เด็ดนะครับ และเด่นมากนะครับก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับ ก็ จะให้ดู เด่นบนอีกสักสูตรหนึ่งนะครับก็มาดูกันที่สูตรนี้นะครับสูตรนี้จะเป็นนะครับ สูตรบวกและลบหนึ่งเช่นกันนะครับสูตรนี้นะครับสูตรบวกและลบหนึ่งเช่นกันสูตรนี้ก็จะไม่เน้นหลัก นะครับไม่ปักหลักนะครับก็จะเป็นสูตรมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะครับ มาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยแต่ก็ทุกสูตรจะเน้นที่สิบหน่วยให้นะครับก็ปักที่สิบหน่วยแล้วกันนะครับ สูตรนี้จะใช้หลักสิบบนนะครับบวกสิบล่างนะครับสิบบนบวกสิบล่างนะครับ สิบบน งวดที่ออกหกศูนย์สามนะครับ ข้างล่างออกสามเก้านะครับก็สิบบนก็คือศูนย์นะครับศูนย์บวกสาม สิบล่างนะครับบวกสามนะครับศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามลบหนึ่งก็ได้สองนะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับก็ออก ห้า สาม แปดก็เข้าที่สามนะครับ มีร้อยหน่วยนะครับร้อยไอ้ร้อยสิบนะครับ สามมาหลักสิบ ห้ามาหลักร้อยนะครับก็เราจะเน้นที่สิบหน่วยนะครับสูตรนะครับ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะครับศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งเหลือเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกสี่ สอง สองนะครับก็เข้า นะครับ สองบวกหนึ่งเท่ากับ สามนะครับสามลบหนึ่งเหลือสอง สอง สาม สี่ก็ออกเจ็ด สอง ไอ้สองเจ็ดศูนย์นะครับก็เข้าที่หลักร้อยนะครับ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับ เจ็ดนะครับเจ็ด ลบหนึ่งเหลือหก หก เจ็ด แปดนะครับออกเจ็ด แปด เจ็ดนะครับก็เข้าที่เจ็ดกับแปดนะครับ ต่อมานะครับแปดบวกห้านะครับแปดบวกห้าเท่ากับ แปดบวกห้าเท่ากับ สิบ สามนะครับก็สามลบหนึ่งเหลือสอง สอง สาม สี่ ห้านะครับสอง สาม สี่ ห้าออกเจ็ด สอง เจ็ดนะครับออกสอง เจ็ด สองนะครับสอง เจ็ด สองนะครับก็ออก ร้อยกับหน่วยนะครับก็เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับก็ออกห้า เจ็ด เก้ามาเจ็ด เก้านะครับสิบหน่วยนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ สิบบนบวกสิบล่างเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ออกเก้า เจ็ด สองนะครับก็เข้าที่นะครับ เจ็ดนะครับ ก็มาเริ่มกัน ที่ข้างบนนี้นะครับ ก็เอา เจ็ด ไอ้เก้า เจ็ด สองนะครับ ข้างล่างออกสี่ ห้า เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบ เอ็ดนะครับเท่ากับหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือ ศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งสองสามนะครับก็ออก แปดหกหนึ่งนะครับก็เข้าที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยบนนะครับต่อมาหกบวกหนึ่ง เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดลบหนึ่งเหลือหก หกเจ็ดแปดเก้านะครับก็ออกห้าหนึ่งเจ็ดก็เข้าที่เจ็ดนะครับ หนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะครับสามลบหนึ่งเหลือสองนะครับสองสามสี่ สองสามสี่ห้านะครับ ก็ออกที่นะครับเจ็ดสองห้านะครับก็เข้าที่ห้านะครับ ต่อมานะครับ สองบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะครับเท่ากับเก้านะครับเก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งออกสองหกหนึ่งก็เข้าที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยบนนะครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองนะครับ สิบสองนะเพิ่มไปครับ สองลดหนึ่งเหลือสามสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับ เหลือ หนึ่งสองสามสี่นะครับออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับงวดนี้ผิดนะครับ งวดนี้ผิดมาหนึ่งงวดนะครับผิดมาหนึ่งงวดอ่า ผิดหนึ่งงวดแล้วก็กลับมาเดินต่อนะครับ ห้าบวกสองเท่ากับหกเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกนะครับหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเก้านะครับออก นะครับสี่ เจ็ด ห้านะครับ ข้างล่างออกเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดต่อมางวดต่อมาเอาเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะครับก็ได้สี่นะครับ สี่ลบหนึ่งเหลือสามนะครับสามสี่ห้าหกนะครับรอ นะครับวันที่สิบหกกยนะครับ กันยายนนะครับหกสี่นะครับ รอกันนะครับสามตัวนี้ เอ ซี ตัวนี้ตัวไหนจะเข้านะครับก็มีนะครับตัวที่ชน มากที่สุดก็คือนะครับหกนะครับ เลขหกนะครับตัวที่ชนนะครับ เน้นให้เลยนะครับ ชนกับเลขวิ่งนะครับก็มา สรุปกันนะครับชุดสองตัวบนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะยาวนะครับก็ขอสรุปไว้ที่ ชุดสองตัวบนนะครับ ก็ขอสรุปไว้ที่ชุดสองตัวบนนะครับ สองตัวบนนะครับ สำหรับชุดสองตัวล่างที่ผมลงไปให้งวดที่แล้วนะครับผมแก้ไขอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูท้ายๆคลิปนะครับ ก็ นะครับ บนนะครับ มาชัวร์นะครับ วิ่งหนึ่งนะครับก็จะมีนะครับ จับชุดให้เลยนะครับก็จะเป็น ตัวเด่นนะครับหกหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งครับ แปดหนึ่งนะครับ และก็นะครับ สี่หนึ่งครับ สี่หนึ่งนะครับโอ้ชัดเจนไหมครับ เลข นะครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับคอมเมนต์ที่ทักทายนะครับแอดมินทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับผม ก็ขอสวัสดีนะครับ ใครติดเครื่องอะไร โอ้ยเนาะ ติดเครื่องอะไรกันเนาะโอ้ยเนาะ นะครับ ก็ขอทักสวัสดีสวัสดีนะครับสวัสดี ที่เข้ามาทักทายนะครับสวัสดีนะครับ ก็ จะสรุปเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า กลัวว่าจะยาวไปนะครับก็ขอสรุปแค่นี้นะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ